ดีจ้าผ้ารรเราะแปลงผักการำดวนผักการำดวนเข่าหอมอันดับหนึ่งเนาะค่ะคว้าเชมปีป0 2 2ี2 0ิ2ที่ผ่านมาเนาะค่ะตาสะออนตาสะออนค่ะอีพออีเมเข่าเป็นก้อนเป็นหมากเป็นห่วงเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ค่ะเอามาปลูกบ้านเฮาถือว่าเป็นที่นาพอใจขับผุนผลิต ล่อชิมแควารสชาติเนาะค่ะสีหอมคือดินบานเพิ่นบอผักกาลำดวนเป็นเข่าเจ้าหอมเนาะค่ะลักษณะของเพิ่นคือลำต้นสูงกอใหญ่ใบเรียวยาวค่ะแต่กอดีดีค่ะมาค่วงกระตสะออนแห้งค่ะอีพออีแม่มาปลูกบานเฮาเบิงเอาค่ะกะตสะออนแห้ง ผักกาลำดวนอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เอามาปลูกบ้านเฮ้าเนาะค่ะว่าสิเป็นจังดรอชิมไปพร้อมกันเนาะค่ะอีพออีเมผักกาลำดวนผักกาลำดวนข้าวเจ้าหอมที่สุดในโลกคว้าแชมปี2022จ้า